สวัสดีกันด้วยนะครับ คลิปนี้เรามาดู โซนของ Cat นะครับ มี Cat ให้ชมอยู่ 2 ตัว แต่ผมรีวิวแค่ตัวเดียวนะครับผม โอเค ถ้าใครอยากเจอช่องอย่างนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดติดตามไว้เลยนะครับ เพราะว่าผมมี สิ่งที่มารีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับ ทุก 2-3 วันหรือว่าอาทิตย์ละ หลายครั้งเลยนะครับผม โอเค ไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมหมุนให้ดูสักรอบหนึ่งนะครับ ตัว Cat ที่เห็นหมุนอยู่ตรงนั้นนะผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ เคยเข้าไปดูคลิปเก่าๆได้เลยนะครับ เคย Cat แต่ละรุ่นผมก็เอามารีวิวไว้หลายตัวเหมือนกัน ใครที่ชม เพิ่งเข้ามาชมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะ ได้ติดตามของใหม่ๆของดีๆนะครับ ที่ ผมว่าคนส่วนน้อยที่จะทำอย่างนี้นะครับผม โอเค เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ เริ่มจากวัสดุนะครับ มันทำมาจากอะไรนะ ตัวนี้จะเป็นเหล็กหมดเลยนะครับ เป็น body เป็นเหล็ก ตัว body ตัวคาดนะครับ คาด กิ่งไม้ตัวนี้ก็เป็นเหล็กนะครับ น่า เริ่มพัฒนานะครับ รุ่นใหม่ๆนะครับ จะเป็นเหล็กหมดแหละนะครับ ตัวนี้ชื่อรุ่น 140 M3 นะครับ มาใหม่เลย1สเกล1:50 140 M3 นะครับ สเกล1:50 นะครับ ก็ดูรายละเอียดกัน เป็นเหล็กหมดเลยนะครับ ส่วนที่จะเป็นพลาสติกก็คือ พวก กระบอกไฮดรอลิกอย่างเงี้ยนะครับ กระบอกไฮดรอลิกแล้วก็ ตัวก้านเนี่ยยังเป็นเหล็กอยู่นะครับ เป็นเหล็กนะครับ พลาสติกจะเป็นส่วนนี้ ส่วนของสายไฮดรอลิกอย่างเงี้ยก็จะเป็นยางนะครับ เป็นยางนิ่มๆนะครับ นี่ เล่นสีนะครับ ตัวใหม่ก็จะเล่นสีดำนะครับ เล่นสีดำ ในโซนของก้าน ที่ยาวๆยืดขึ้นมานะครับ ตัดเหลืองนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆจะเห็นเป็นสีโทนเหลืองหมดเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมา สามารถขยับได้นะครับ ล้อหมุน ได้ เกรด ใบมีดใบเกรดนี่ก็ขยับได้เหมือนจริงนะครับ หมุนได้นะครับผม นี่เป็นงาน DM นะครับ งาน DM กล่องเหล็กนะสวยๆกันเลย ล้อก็จะเป็นล้อนิ่มๆที่แยกออกมาจากแม็กนะครับจากกระทะนะครับ ขยับได้หมดเหมือนจริงเลยนะครับผม เอวนี่ก็หมุนได้นะ นี่ เลี้ยวด้วยเอวนะครับผม ประมาณนี้ ให้ดูรายละเอียดกันนะครับ ซึ่งรายละเอียดเยอะมากเลยนะครับคันนี้ รายละเอียดเยอะมาก ล้อนะครับ ล้อหน้านะ หาท่าดีๆก่อน เลี้ยวได้นะครับ มีทั้งเลี้ยวทั้งพลิกเลยอย่างเงี้ย มีทั้งเลี้ยวทั้ง กระดกเลยนะครับ ทำมาดีนะครับทำมาดี บังโคลนจะเป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติก เหนียวๆนิ่มๆนะครับนะยืดหยุ่น เหมาะสำหรับการตั้งโชว์ไว้ห้องรับแขกมากเลย หรือว่าที่ออฟฟิศหรือว่าจะเป็นตั้งโชว์รับแขกที่มาที่ออฟฟิศนะครับ หรือเป็นของฝากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้เจ้านายอะไรเงี้ย ของขวัญวันเกิด เหมาะเลยนะครับอย่างเงี้ย โอเคนะผมให้ดู dimension มิติความยาวความกว้างของมันนะครับ 1:50 จะขวางไหม ถ้าใครมีตู้โชว์อะไรเงี้ยนะครับ จะเข้าได้หรือเปล่านะครับ ความยาวจากหน้าถึงหลังคาดเลยนะครับ ที่ 20 เซนนะครับ ไม่ใหญ่กำลังพอดีเลยตัวนี้ สเกล 1:50 นะครับ ความสูงอยู่ที่ 7 เซนครึ่งนะครับ ถึงไฟนะด้านความกว้างนะครับ ชนเลย ชนกล้องเลยนะ ที่ความกว้างก็จะอยู่ที่ 5 เซนครึ่งนะครับ ใครชื่นชอบก็กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ คลิปใหม่ๆที่เรานำเสนอมานะครับผม โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะมีอะไรมารีวิวให้ดูอีกนะครับ เป็นของสวยๆงามๆอีกแน่นอนนะครับผม เจอกันครับ สวัสดีครับ